ผมอ่าเจ้าซันวันนี้เจอกับยอดไฟเตอร์ เคยเจอไหม
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอวันนี้เลยร้อยยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบเอ็ด
พอดีเลยดิ ซ้อมอยู่สอสมัยเหมือนเดิม
ครับผม
เบ็ดเสร็จกี่วันรอบนี้
สามอาทิตย์ครับ
ชกมวยสักห้าหกสิบถึงไหมได้นะสามไฟหลังนี่เราเริ่มกลับมาเริ่มฟอร์มเริ่มดีแล้วนี่
ครับ
ชนะกี่ไฟ
กลับมาชนะไฟหนึ่งครับ
ไฟหนึ่งแล้วก็มาไฟนี่นะล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดกลางวันนะนะเราเคยชกกลางวันไหม
เคยอยู่ครั้ง
เคยอยู่นะไม่ใช่ปัญหาเราก็น้ำหนักเราปล่อยๆปีนี้เราอายุ
ห้าสิบแปดครับ ยี่สิบเอ็ดปีครับ
ฝีมือหรือเข่า
ครบเครื่อง
ขับเครื่องนะไอ้ยอดไฟเตอร์นี่มันสไตล์ยังไง
เตะขาต่อยหมัด
อ๋อเอาเด็กจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
สุราษฎร์ธานีเอาบอกทางบ้านเชียร์หน่อยเด็กสุราษฎร์
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับเต็มที่แน่นอน
คอยโชคดีนะบ้าโอเคน้องชาย
สวัสดีครับผมยอดไฟเตอร์ไลซิ่งมวยไทยครับ
วันนี้เจอกับเจ้าสันนะ
ครับผม
ไม่เคยไม่เคยเจอนะ
ครับ
เราไปซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ เอฟ เอ ครับ
อ๋อเอ็มกรุ๊ปนะ
ครับ
กี่วันนะซ้อมมา
ซ้อมมาสามสี่อาทิตย์ครับ
เราเนี่ยประเภทเปิดเกมไหม
เปิดเกมครับ มวยบูครับ
โอ้ยบูนะ
ครับผม
เจ้าสันนี่น่าจะฝีมือนะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ความสูง
ความสูงผมร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อยๆห้าสิบแปด
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสามครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่ได้
หกสิบเจ็ดสิบได้
หกสิบเจ็ดสิบน่าจะมีนะสามไฟต์หลังของเราเป็นไงผลงานชนะกี่ครั้ง
สามไฟต์หลังแพ้สองสองไฟต์ชนะหนึ่งครับ
ชนะหนึ่งนะล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามครับ
นี่วันนี้โหลดลงมาหน่อยดิคุมกี่โลได้
ครับผม สี่โลห้าโลได้
ก็พอสมควรเอาน้ำหนักไปปล่อยทีนึง
ห้าสิบแปดโลครับ
เด็กจากจังหวัด
โคราชครับผม
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์คู่แรกวันนี้
สวัสดีครับชาวโคราชครับ ฝากเชียร์ยอดไฟเตอร์ด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ขอให้โชคดีครับ
ครับผม
โอเค